สบายดีพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาฮอดครึ่งทางแล้วเนาะบ่ฮู้ว่าสิไปทางใดมาสุดอยู่นี่ก็กลับอีก พี่น้องเอ้ย
แม่นมื้อนี้มาเลาะมาเที่ยวพี่น้องเอ้ยสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อสบายดี
มาชม บรรยากาศเนาะ
FC เบิร์ดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ
มาก็เซาเมื่อยแถวห่มแถวข้างทางนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ท้องแห้งตอนนี้
เห็นปลาเขาตากโน้นทางก็คิดอยากเข้า แล้วแถวห่มน่ะเพราะว่าตอนนี้ก็บ่าย
แมน
1แล้วเนาะเฮามาสวยมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย
แมน
เฮามาก็สวยแล้ว
มื้อนี้แบบว่า คิดอยากมาแล้วก็มานะพี่น้อง บ่นี้มีแบบว่ามาทุลงทุละอิหยังดอก
แม่นมาลิ้น
พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะอยู่แต่เฮือนกับอกอ้าวเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เฮากับปีหนึ่งแล้วเฮาก็จังได้มาเนี่ยเฮาบ่ได้มาแต่หึงเลยพี่น้องเอ้ยที่ว่ามาเลาะมาเบิ่งบรรยากาศหน้าแซงแบบนี้นะพี่น้อง
งามงาม
แต่ว่างามงามพี่น้องเอ้ย สวยงามอะไรบรรยากาศนะป้า โธ่ เขานาปังเขาเจ้าพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าเฮ็ดนาปังซ้ำเขาเจ้าสิได้ข้าวพี่น้อง ซ้ำสิได้ข้าวอันนี้ก็คือทางไปบ้านจะขึ้น ดงลิงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือพายซุยพี่น้อง พายซุยดอนแยงเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นพายซุยดอนแยงพี่น้อง มาหอดพี่แล้วพี่น้องเอ้ย พายซุยดง ดอนแยง แม่น้องแก้มบุ๋มมายืนเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง อันนี้คือสิแม่นทีมงานหาปลาพี่น้องเอ้ย
เบิ่งบรรยากาศแล้วกันพี่น้อง ว่าสวยงามส่ำใดเนาะ กว้างกว้างพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศโคตรงามเลยพี่น้องเอ้ย
กว้างเนาะ
กว้างใหญ่งาม
เอาสิเราอันนี้เบิดมื้อก็ยังบ่ทั่วเนาะเฮ้ยเนาะ
ไปน่ะสิเป็นอะไรยังก็บ้านนั่นน้องน้ำจันเนาะ
แม่นบ่ทางนั้นน่ะ
เออเว้าแล้วก็คันแม่นว่ามันบ่ค่ำหั้นนะบ่บ่ายหั้นนะอันนี้เฮามาสวยโพด
เฮาบ่เคยไปจักเทื่อเนาะ
อยากไปเบิ่งอันวัดอันอิหยังนะ ไตรปิฎกนะวัดไตรปิฎกอยู่บ้านน้องน้ำจัน
มีบ่
มี
ปะไปเบิ่งปะ
วัดไตรปิฎกอยู่บ้านน้องน้ำจันพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮามาเนี่ยมันก็บ่ายแล้วเนาะ
ค่ะ
แม่นบ่าย2 โมงแล้วบ่จักตอนนี้ ขี่รถมาไกลเติบพี่น้องประมาณจักหลักเนาะ
เฮ้ยน้องน้ำจันน่ะสิเกี่ยวไปทางแนวนั้นบ่
ก็ เกี่ยวไปบ้านน้องน้ำจันบ้านนั้นอิหยังนี่ อันพ่นโดกพ่นม่วงพ่นหยังอิหยังทั้งนั้นแหละ
ป้า
เฮาก็จำบ่ได้
คนโดกคนม่วงบ่แม่นเฮากายมาแล้วบ่
อันนั้นบ้านพ่นทองพ่นอิหยังก็
<coughs> เออ
พ่นทอง ทั้งนั้นเฮาก็บ่ชำนาญพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแถวนี้มันบ่แม่นบ้านเมืองเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นเฮาบ่จักเพอเฮายังบ่เคยไปผังเมืองนั้นน่ะเนาะ
เฮามา แม่นอันนี้เฮามาต่างเมืองได้อพี่น้องบ้านเมืองเฮาคือเมืองไซภูทอง
แม่น
อันนี้เมืองจำพรพี่น้องเอ้ย
กายมาเนาะ
อันนี้เป็นเมืองของ บ้านบ่าวตายอะไรพี่น้อง แต่ว่าเฮามาคนละทางกันกับบ้านบ่าวตายเนาะ
แม่น
บ่าวตายก็ส่วนเพิ่นอยู่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสินำกฎมาบ่หรือจังใด
อืม
เฮามีแต่บอกว่าเฮาสิไปอันพายซุยเฮาว่าเพิ่นว่าเออไปนำตี้ว่าซั่นเออไปก็มามาแล้วแม่มาลัดกันก็เลยว่า แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาบ่
พี่น้องเอ้ยมาก็แบบว่ามาสวยโพดอะเฮาอยากไปเลาะหันเลาะนี่ก็บ่ได้ไปเนาะเพราะว่าเฮาตั้งใจมาแต่
แม่น
คือเฮาตั้งใจมาแต่เก่าเฮาก็มาเลย
แม่คือแม่น้อง <coughs> แม่น้องแก้มบุ๋มก็มาผ่อนคลายพี่น้องเอ้ย
มาผ่อน
จักหน่อยก็ฮอดงานแจกหญ้าอีกนี่
เมื่อยพี่น้องเอ้ยคิดไปก่อนแล้วก็เจ็บหัวก็เลย
คือเพิ่นบ่ได้ชวนหาดอกเฮานี่แหละชวนเพิ่นมาพี่น้อง
ที่เฮาก็ว่าสิบ่ได้มาแหละเมื่อวานนี่แม่น้องแก้มบุ๋มก็เมี้ยนเฮือนเบิดมื้อวานนี่เนาะเฮาก็เก็บกวาดกะยอกกะยะแถวนอกเฮาก็ถ่ายคลิปให้ป้าลุงเบิ่งเนาะ
แม่น แม่น
แต่มื้อนี้เฮาก็สิมาแนวนี้แหละนี่น้องนัดชวน
แม่น หากะมานี่แหละพี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี่เพิ่นก็ยัง
แม่
เก็บใหญ่ของเพิ่นอยู่วันที่เท่าใดแล้วนี่วันที่18บ่มื้อนี่
18
วันที่23นี่ก็เริ่มแต่ก็เฮาเป็นเจ้าของงานเฮาก็เริ่มแต่วันที่ 18 19 20นี่แหละเตรียมไว้แหละพี่น้อง
3 นี่ก็ แต่เริ่มแล้ววันที่ แม่น เตรียมแล้วนี่เมื่อมื้อแลงนี่ก็
แต่วันที่ 20นี่แหละ
แต่ว่าสิได้ไปแผ่คนบ่จักคันเมื่อแต่เว้น
แม่นได้ไปแบบว่า
แผ่คนในบ้านนั่นแหละ
ไปแผ่ก็คือแบบว่าเฮาย้ายซ่องแบบ
แม่
ให้แต่บ้านอื่น และบ้านเจ้าของเฮาก็ไปบอกเองไปหนบไปหนบไปบอกหั้นนะพี่น้อง
เฮาก็ไปแผ่เอง แม่
ก็คือใกล้สิฮอดงานแจกเพิ่นแล้ว ก็
ถูกไม่ได้เนาะ
ผู้ใดถูกเลขแน่พี่น้องเมื่อวานนี่
หรือว่าอั้นบ่พี่น้องเลขแบบแม่น้องแก้มบุ๋มเว้า
<gasps> เลขอั้นบ่พี่น้องเอ้ย
หากคันอั้นน่ะบ่มีไปถือจักคนดอกเนาะเพราะว่าเขาบ่ขาย
แม่น
แต่เฮาน่ะบ่ได้มักเลขปานใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาก็รู้อยู่เฮาซื้อบ่เคยถูกเฮาก็เลยบ่ซื้อเมื่อวานนี้เนาะ
แม่นแต่เมื่อคืนนี่พอน้องแก้มบุ๋มบ่ได้ฟันบ่
เมื่อคืนนี่เด้อพอน้องแก้มบุ๋มพันว่ามีคนมาบอกว่า เลขนั้นวันมีคนมาบอกในหูเพิ่นนี่เพิ่นเว้าเมื่อเช้านี่พี่น้องเอ้ย
อ่าๆหากมื้อนี่เป็นเลขลาวเด้อพี่น้อง
จักสิถูกบ่ถูกเด้อเพิ่นว่า สิยากหยังว่าซั่นอุ้ยหมักนาวแม่น้องแก้มบุ๋มแตก
อ่า
เฮ้ยหมักนาวแตกว่ะ สิยากหยังเลขนั่นเอาอายุยายนั่นติว่าซั่น
อ่า อ่า
เอาตามอายุเลานั่นว่าซั่นเลขนั่นว่าซั่นเว้าแนวนี้แหละ
อืม
อายุของเพิ่นนั่น แบบว่าคนแต่ข้าวแต่กี้เนาะพี่น้องเนาะบ่จักฮอดวันเกิดปีเกิดตัวเองเพราะว่าลูกของย่าเฒ่าน่ะมีหลายคน
แม่น
12คนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตายไปละ3เหลือ9กับตายไปละเป็น4ทั้งยายเฮานี่เด้
เออ อืม
4คนบัดนี้เสียน่ะ
แม่นๆ
และเพิ่นก็บ่จื้อปีเกิดวันเกิดเพิ่นใส่สำมะโนครัวน่ะก็ใส่ไปซื่อๆ
เรือ
แต่ว่าเฮาน่ะมั่นใจว่า57ปีอายุของเพิ่น
อืม อ๋อ
57หรือ58ปีพี่น้องเอ้ย
57 58 59อิหยังประมาณนี้ซื้อลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคันผู้ใดถูกหรือหวยก็อย่าลืมทำบุญเด้อพี่น้อง
ซื้อลองเบิ่งค่ะ ซื้อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบักนาวแม่น้องแก้มบุ๋มแตกอย่างเงี้ยอุ๊ย
FC แถวอีสานเฮาแถวอันฝั่งลาวเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
แม่
อย่าลืมซื้อเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
ส่วนหลายเนี่ยคนอื่นสิบ่ค่อยพัน แต่ว่าเฮาไปเบิ่งกระดูกเบิ่งอิหยังมื้อนั้นนั่นพอน้องแก้มบุ๋มน่ะเป็นคนเห็นเฮาบ่เห็น
บ่แบบว่ายายน่ะเพิ่นก็ฮู้ว่าลูกเต้าก็เงินคำก็บ่หลายหั้นนะ
แม่น แม่นเพิ่นก็อยาก
กับสิมาเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังนำเพิ่นอีกเพิ่นก็เลยแบบว่าน่าสิอยากให้ลูกได้หั้นแหละ แต่ว่าโชคมี
แม่น กำบัง
แต่ว่ากำบัง <laughs> ก็เลยบ่ถูกเลข
บ่ได้พี่น้อง
แมนออกข้างล่างเนาะหาเจ็ดเมื่อวานนี่เนาะ
แม่น
โอ้เลขไทยพี่น้องเอ้ย อันนี้เว่าถึงหวยเด้อพี่น้องเอ้ย
เว้าถึงหวยเด้อพี่น้อง
ผู้ใดบ่มักก็คือสิโอ้ยเว่าแต่หวย <laughs> ก็ต้องขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ
แม่นนั่นแหละ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องคันเว้าผิดพลาดหยังก็ได้เนาะ
แมน ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ
แต่ว่าความพันเนาะเราความพันก็เสียพันเสียหมื่นคือว่าแหล้วพี่น้อง
<laughs> แมน จักเขาสิไปหอดไซเลยพี่น้องเอ้ยเลาะส้มวิวคือเฮาเว้าเลยพี่น้องเอ้ย
ส้มไปเรื่อยๆพี่น้อง
ถึงไหนถึงกันค่ำแล้วก็เมื่อ <laughs> ถึงไหนถึงกันพี่น้องเอ้ย
ค่ำแล้วก็เมื่อคือว่าแล้วบ่เมื่อน้องนาดก็นอนที่แถวหม่องนาแซงค่ะนี่
<laughs> ตายเลยพี่น้องสิบ่ได้ผัว
ก็ไปกินข้าวนะหั่นติว่าซั่น
พี่น้องมานอนอยู่แถวนี้สิบ่ได้ผัวซะบ่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> จักสิได้จักคนเด้อมานอนแถวนี้เด้อจักสิได้หลายคนอยู่พี่น้องเอ้ย
แดดจนแนมหายังบ่เห็นเลยนะเฮ้ย
แม่นแดดอะเลียโล
แดดแท้แดดว่าเด้อพี่น้องเอ้ย
สิบ่ให้ปิดหน้าปิดตาบ่พี่น้องเอ้ยใส่หมวกใส่หยังปิดหน้าปิดตาก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
ก็ยังแห้ง แม่น
เพราะว่าแดดแห้งหลายแดดอะเลียโลพี่น้องเอ้ย
ขอโทษขออภัยหลายๆ แดดจนแนมบ่อยาก
น้องตอนนี้ตีรถกลับเลยจักสิบ่ฮอดไส
โอ้เซ่พี่น้องเอ้ย
<laughs> โอ้ยรถหลายเด้อเว้ยโอ้ย เมื่อวานนี่ออก97ทะเบียนรถ98พี่น้อง <laughs> สิไปต่อหรือสิพ่อสำนีเว้ามาติ ไปต่อเลยได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้พ่อจังดี
เฮ้ยเป็นว่าพอน้องเป็นบุญพันหนู
มังนาวแตกวะ
ตรงนี้
ขนาดว่าซ้อนความพันพอน้องแก้มบุ๋มยังมังนาวแตกว่าซั่น
ต้องขึ้นไป
สงสัยแม่แล้วแล้วมาบอก <laughs> เออ
ยากยาก เลขอยากถูกเลขแต่ยากยังต้องเอาให้อยู่ยายนั่น
เออ
มาแบบนี้แหละ
โอ้ แสดงว่าเพิ่นมาบอกเฮงให้ลูกชาย ป้าเขาหน้าแซงพี่น้องเอ้ยโพดว่างาม งามโพดงามโพ ป้าพี่น้องเอ้ย สวยงามพี่น้อง
สวยงามจังเลยจ้า
สวยงามจริงๆเลย แดดแห้งหลายพี่น้องเอ้ยสิบ่ค่อยเป็นธรรมชาติปานใดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ ป้าพี่น้องพาแม่น้องแก้มบุ๋มมาเปิดหูเปิดตาพี่น้องเอ้ย เปิดหูเปิดตาไปนำกัน
เฮ้ยเดี๋ยวลงได้ดิกินปิ่มอย่าตกใจเด้
<laughs> ทางนี้สิเป็นแม่น้ำซุย เมืองจำพรเด้อพี่น้อง สิเป็นอ่างน้ำซุยเนาะ มีร้านอาหารพี่น้องเอ้ย และอีกฝั่งก็สิเป็นอันทุ่งนาแซง หรือว่านาปังเนาะพี่น้อง นาแซงนาปังพี่น้องโอ้ยสวยงามอะไรบรรยากาศโคตรดีเลย ป้าแม่น้องแกบุมจัดเต็มพี่น้องตอนนี้
สบายดีอีกเด้อพี่น้อง
มันแดดแห้งหลายพี่น้องเอ้ย
ป้า พี่น้องเอ้ยแดดจนเหลื่อมตา
แดดอะเลียโล <laughs> แดดแห้งพี่น้องเอ้ย เอามือออกด้วย ตอนนี้สั่งให้แม่น้องแก้มบุ๋มจัดไปพี่น้องเอ้ย
ป้าพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ
โคตรงามเลยพี่น้อง
บ่อยากว่าเลย
โคตรงามเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยบรรยากาศ <laughs>
สบายเลยพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศดีหลายพี่น้องเอ้ย เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้องสบายดี ว้าว เมื่อก่อนพี่น้องบ้านนี้ <laughs> ว่าหยอกพี่น้องพี่น้องเอ้ยสิเลาะอยู่แถวนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิเมื่อบ้านนี้